ตะวันอะ อยากจะทำทีมเต้นค่ะ
พี่ชื่อดินแดนนะ
ชื่อโฟกัสค่ะ
พี่ชื่อนาย
เฟมัสนะครับ เรียกเฟย์เฉยๆก็ได้ อยากเต้นให้เก่งขึ้น
ผมเคครับ อยากเป็นนักเต้นมืออาชีพ
ชื่อติลิศค่ะ อยากเต้น แต่ไม่มีที่ไหนรับ
ตะวันอยากจะเต้นให้ทุกคนได้รู้ว่าการเต้น มาทำให้เรามีความสุขและก็สนุกมากแค่ไหนค่ะ
อันนี้พวกเด็กๆที่มา จะมาซ้อมเต้นที่นี่ครับ
ก็ดีใจนะ ที่ได้เห็นว่าพวกเรา กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าจะไปเต้นเล่นๆขำๆแบบเนี้ยก็ออกไปอะไรอย่างนี้
อุ้ยตกใจหมดเลยนางเหมียน
นี่
พี่รู้หรือเปล่าอะว่า พี่นายเขาเคยเป็นไอดอลอะ
พี่ป่วยเป็นอะไรแล้วไม่บอกผมหรือเปล่า
ครูแดน เลิกทำทีมเต้นไร้สาระนี่เถอะโอ้ว่ามันมีแต่มั่วสุมกันไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไร
อยากเห็น ภาพที่ทุกคน เต้นด้วยกันที่สนามเด็กเล่น
พวกเราจะเต้นไปให้โลกรู้ไปเลยค่ะว่าการเต้นมันเจ๋งแค่ไหน